สวัสดีครับ ในภาวะนี้เนี่ยเราทุกคนลำบากมากเลยนะครับ ปัญหาของทุกคนคือต้องหาเงิน ต้องลงทุนกันใหม่หมดเลย นะครับ เพราะว่านวัตกรรมเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลย จะหาเงินต้องลงทุนกันใหม่หมดเลย และนวัตกรรมเนี่ยมันก็เกิดการหาเงินหาทองกันมากมาย แล้วก็มีการโอ้โหหลอกต้มกันเต็มไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามานั่งคุยกันนะครับ เพื่อที่จะหาเงินยังไง แล้วก็จะไม่ต้องให้ถูกหลอกนะครับ เพราะวันนี้เราก็แย่กันเหลือเกินนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยของกลุ่มของ Meta Mart 64 เนี่ยครับ เพราะงั้นก่อนใช้เงินลงทุนใดๆเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะในสภาวะที่ยากลำบากแบบนี้เนี่ยนะครับ คนเกิดก่อนเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์หมดเลยนะครับ และพอกำหนดกฎเกณฑ์เกิดก่อนนี่ก็เอาเปรียบคนเกิดที่หลัง คนเกิดที่หลังนี่แพ้เปรียบหมดเลย และที่สำคัญก็คือสังคมที่เหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับกฎระเบียบต่างๆที่เขากำหนดมานะครับ เป็นสังคมเนี่ยสร้างสังคมให้เหลื่อมล้ำต้องทำตามทุกอย่างที่เขากำหนด และเป็นการกำหนดที่เอาเปรียบเรา และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือนวัตกรรมเนี่ยวันนี้นวัตกรรมเนี่ยนะครับพัฒนาไปเร็วมาก เปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย การงานการนี่ทุกอย่างเปลี่ยนมาใช้นวัตกรรมหมดเลย และนวัตกรรมเนี่ยกลับมาแย่งงานเราหนักเข้าไปอีก ประกอบกับตัวสำคัญเลยโควิด -19 เนี่ยนะครับ เร่งเป็นตัวเร่งทำทุกอย่างเสียหายหมดเลย รัฐบาลก็บริหารโดยล็อกดาวน์นะครับไม่ให้ทุกคนเดินทางไม่ให้ทุกคนค้าขาย การค้าเลยพังเสียหายกันหมด ทุกคนตกงานกันหมดเลย ในภาวะทั้งหมดเนี่ยนะครับ คนเนี่ยที่ขาดศักยภาพเนี่ยนะครับจะหมดโอกาสเลยนะครับ และคนกลุ่มนี้ก็จะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เรามานั่งคุยหาทางออกเนี่ยครับว่า เอ๊ะถ้าเราจะอยู่อย่างนี้เนี่ยครับจะยอมอยู่ภายใต้กรอบเดิมอย่างนี้เนี่ย เราตายแน่เราถึงขั้นอดตายแน่นะครับ เพราะกรอบเดิมเนี่ยเราต้องทำตามกรอบที่เขากำหนดไว้หมดเลย ในกรอบที่เขากำหนดเนี่ยนะครับเขาก็สร้างวัฒนธรรม ให้ทุกคนต้องแข่งขันแข่งแย่งกันโอ้ทุกคนทะเลาะเบาะแว้งแข่งขันแข่งแย่งขัดแย้งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็ต้องทำตามที่เขากำหนดนะ ต้องเอาใจเขานะครับแหมบางขั้นถึงขั้นสภ.เลยนะครับ ต้องมาสภ.เลยแหมความเป็นมนุษย์นี่มันหายไปหมดเลยนะครับ แต่ถึงจะสำเร็จมาได้เนี่ยตามกรอบที่เขากำหนดนะครับ ทุกคนก็ต้องเดินตามหลังตลอดไป ไม่มีวันที่จะแซงได้เลยนะครับ เราอยู่อย่างนี้เนี่ยรุ่นเราหรือเด็กรุ่นใหม่ตั้งแต่ Gen Y Gen Z เนี่ยนะครับจะหมดโอกาสเลย ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราอยู่ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เรามานั่งคุยกันวันนี้ก็คือว่าทั้งหมดถ้าเราอยู่ไม่ได้เรากำลังจะหาทางออกใหม่ที่ดีกว่า ที่เรามานั่งคุยมานั่งปรึกษากันเนี่ยนะครับ ที่เรายากลำบากคือเรื่องเงินทั้งสิ้นนะฮะวันนี้รูปแบบของการหาเงินเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย ผมอยากชี้ให้เห็นเลยนะครับ อย่างรูปแบบของการหาเงินเนี่ยนะครับ มันมีอดีตปัจจุบันและอนาคตนะรูปแบบของการหาเงินในการหางานทำในวันในอดีตเราก็ไปรับจ้างอย่างมีงานมีการ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทุกอย่างใช้นวัตกรรมออนไลน์กันทั้งสิ้นหมดเลย ลดจำนวนคนและต้องทำออนไลน์กันหมดนะครับ และอนาคตเนี่ยผมว่าจะต่อไปอีกเยอะเลยนะครับ ส่วนรูปแบบของการลงทุนทำการค้าเนี่ยนะครับ เดิมในอดีตเนี่ยเราก็เปิดหน้าร้านนะครับค้าขายกันแบบออฟไลน์นะครับพอนวัตกรรมเปลี่ยนเนี่ย วันนี้ออฟไลน์นี่ไม่มีคนซื้อละต้องหันมาทำออนไลน์กันหมดเลย และนวัตกรรมกำลังจะเปลี่ยนไปอีกนะครับตามให้ทันเลยนะครับถ้าเงินทองไม่พอเนี่ยท่านก็ต้องไปกู้ยืมกู้ยืมสมัยก่อนก็เป็นกู้กันแถออฟไลน์นะครับก็คือกู้ตามธนาคารไปสินเชื่อไปประเมินไปอะไรกันแต่วันนี้เนี่ยการกู้ยืมธนาคารเองก็ต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์หมดแล้วจากออฟไลน์เปลี่ยนเป็นออนไลน์หมดอนาคตก็จะยิ่งเปลี่ยนไปกันใหญ่อีกบางคนนี่ก็ไปวิธีการหาเงินก็ไปเสี่ยงหน่อยนะครับทั้งซื้อหวยทั้งฉลากกินแบ่งนะครับหรือหนักหน่อยก็ไปเล่นการพนันเดิมเนี่ยนะครับก็ซื้อกันที่ออฟไลน์ ซื้อตามมานะเดี๋ยวนี้ก็ซื้อกันออนไลน์การพนันก็เล่นออนไลน์หมดนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนหมดอนาคตยิ่งจะเปลี่ยนไปใหญ่และแม้แต่ระบบขายตรงที่ดิ้นรนกันมานะครับเดิมก็ใช้การประชุมใช้ออฟไลน์นะครับตอนนี้ก็เป็นออนไลน์หมดแล้วอนาคตก็เปลี่ยนเพราะงั้นจะเห็นได้ว่ารูปแบบของการหาเงินเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับอดีตใช้ออฟไลน์หมดปัจจุบันนี้ออนไลน์หมดเลยและอนาคตนี่ก็จะไปกันใหญ่เลย นะครับจะยิ่งเปลี่ยนแปลงไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยรูปแบบของการหาเงินและการลงทุนเนี่ยนะครับรูปแบบของโดยเฉพาะการลงทุนเนี่ยนะครับการลงทุนเดิมก็ใช้ออฟไลน์เดี๋ยวนี้ใช้ออนไลน์และวันนี้การลงทุนจะพัฒนาต่อไปนะครับเห็นภาพชัดเลยจะเป็นรุ่น Meta เนี่ยเหนือจริงกันนะครับอยากให้ติดตามดูนะครับเอาละครับผมจะอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ อย่างการหางานทำเนี่ย เราอยู่ในสภาพปัจจุบันนี้นะครับวิกฤตต่างๆเนี่ยผู้ประกอบการเสียหายหมดเลยลดการจ้างงานเราก็เลยไม่มีงานกันเป็นแถวหมดเลยนะครับเพราะงั้นทุกคนหางานยากมากเลยนอกจากไม่ต้องใช้คนงานแล้วนะครับเยาวชนที่จบใหม่เนี่ยครับก็ยิ่งไม่มีงานหนักเข้าไปอีกและที่สำคัญนวัตกรรมที่พัฒนาอย่างรวดเร็วก็เข้ามาแย่งงานหมดเลยเดี๋ยวนี้ใช้ทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยก็ใช้ทั้ง robot ใช้ทั้ง AI หมดแล้วนะครับธนาคารก็ใช้ฟินเทคเข้ามาแย่งงานพนักงานหมดแล้วปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เนี่ยนะครับทุกคนหางานหาเงินยากมากส่วนในด้านการลงทุนค้าขายวันนี้เนี่ยครับไอการค้าแบบเดิมที่เราผ่านมานะที่เราทำกันมาเนี่ยครับมันเดินต่อไปไม่ได้แล้วครับเพราะอะไรเพราะลูกค้าไม่เดินไปซื้อแล้วและที่สำคัญลูกค้าไม่มีกำลังซื้อแล้วด้วยการค้าอย่างเดิมนี่หนักหนาสาหัสมากเลยนะครับร้านค้าเดิมเดินค้าขายอยู่แล้ววันนี้ทุกคนที่ตกงานก็หันมาทำการค้าเข้าไปอีกไม่รู้จะทำอะไรไม่มีคนจ้างก็หันมาทำการค้าแข่งกันอยู่นี่นะครับมันไม่ใช่แข่งกันกับร้านค้าเดิมกับลูกค้าเดิมตัวผู้ผลิตเองเนี่ยซึ่งร้านค้าเคยเป็นตัวแทนนะครับผู้ผลิตเองเนี่ยก็หันมาทำการค้าออนไลน์ก็เลยมาแข่งขันกับเอเย่นเดิมร้านค้าเดิมพอแข่งกันมากๆก็ตัดราคากันแหลกลานหมดเลยโอ้โหหนักหนาสาหัสไปหมดเลยวันนี้การค้าเองสรุปเลยมีแต่ผู้ขายเลยเนี่ยทั้งร้านค้าเดิมทั้งคนตกงานมาเปิดการค้าใหม่ทั้งโรงงานก็มาแย่งการค้าขายกันหมดเลยมีแต่ผู้ขายไม่มีผู้ซื้อแล้วมันไม่มีใครอยู่ได้นะครับร้านค้าเดิมเนี่ยไม่มีศักยภาพก็แข่งขันต่อไปไม่ได้เลยส่วนการหาเงินแบบที่เราดิ้นรนกันอย่างเดิมคือการกู้ยืมเงินนะครับเวลาเราหาเงินไม่พอเราก็ต้องไปกู้ยืมนะครับเราเนี่ยเกือบจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยเพราะทุกคนมันยากลำบากหมดแล้วความลำบากนี้มันทั่วถึงกันหมดเลยไม่มีใครช่วยใครได้เลย ไอ้ขั้นจะไปขอความช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับเองโอ้โหลำบากสาหัสนะครับเพราะต้องเข้าคิวรอภาครัฐเอาเงินมาช่วยเรานี่ก็ต้อง ไปกู้ยืมมานะลูกหลานเราไปใช้หนี้ที่เรามาใช้วันนี้หมดนะครับ โอ้มันหนักหนาสาหัสเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ขั้นจะกู้ยืมนอกระบบเนี่ยโอ้โหยากลำบากมากแล้วก็เสียดอกเบี้ยไปสร้างภาระเพิ่มมโหฬารเลยการกู้เงินนอกระบบสร้างภาระสร้างดอกเบี้ยหนักหนาสาหัสเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเงินวันนี้เนี่ยนะการกู้ยืมมันไม่ใช่ช่องทางอีกต่อไปแล้วเพราะงั้นทุกคนเนี่ยจะหมดหนทางเนี่ยแล้วก็ไร้คนเยียวยาเลยนะครับวันนี้เราทุกคนยากลำบากหมดเลยนะครับพอยากลำบากมากๆเขาก็ไปเล่นหวยมั่งฉลากกินแบ่งมั่งเล่นหรือเล่นการพนันก็มั่งไอการเล่นหวยหรือซื้อฉลากกินแบ่งหรือเล่นการพนันเนี่ยถ้าลงทุนฉลากกินแบ่งรัฐภาครัฐนะครับของรัฐบาลพอเชื่อถือได้แต่โอกาสถูกก็ 0.0001% โอ้โหเธอไม่เห็นฟังเลยนะครับมีแต่เสียเงินมีแต่ลงทุนไอ้ขั้นไปซื้อหวยเนี่ยก็ต้องเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ถูกโกงได้ง่ายหนักเข้าไปอีกหนักสุดก็ไปซื้อหวยออนไลน์เพราะนวัตกรรมมันเปลี่ยนเป็นออนไลน์หมดแล้วนะครับไปซื้อหวยออนไลน์ก็ต้องเสี่ยงเพราะไม่รู้จักผู้ประกอบการพอถูกเยอะๆเข้าแล้วก็ปิดเว็บหนีไปทำไงครับไม่ได้ไปฟ้องร้องใครนะครับส่วนการเล่นการพนันวันนี้ก็พัฒนาไปถึงเล่นพนันออนไลน์นะครับถูกหลอกซ้ำกันหนักเข้าไปอีกครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนเสียหายจนไม่มีที่ไปแล้วธุรกิจเดิมๆนะครับที่เคยทำกันอย่างขายตรงอย่างเงี้ยโอ้วันนี้ผมก็ว่ายากสาหัสลำบากนะครับเพราะอะไร เพราะถ้าคุณยัง คงเข้าสู่ในการทำมาหากินแบบขายตรงอ่ะคุณต้องเข้าใจนะครับคุณต้องยอมจ่ายค่าสินค้าราคาแพงทั้งที่คุณเองก็รู้ดีโอ้โหมันเกิดไม่มีเหตุผลเลยนะเราเนี่ยอยากได้ของถูกแต่เราต้องยอมซื้อของแพงมันผิดตั้งแต่แรกกันนะครับและถ้าเราจะมีรายได้เราต้องชวนเพื่อนของเรามาจ่ายค่าของแพงอย่างเราอีกคิดไปมันมีเพื่อนมันต้องรักเพื่อนนะครับมันเหมือนใจร้ายยังไงไม่รู้นะครับตรงนี้เองเนี่ยเราก็กระอักกระอ่วนทำอย่างนี้ต่อไปนี่มันก็เพื่อไม่มีอนาคตแล้วเราก็ทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อยากมีรายได้เนี่ยไปขายสินค้าแพงให้เพื่อนๆนี่ผมว่าจริงๆแล้วขั้นจะทำมาหากินวันนี้มันต้องเริ่มกันใหม่หมดเลยนะครับเพราะงานมันไม่มีก็ต้องมาก็เริ่มการเริ่มใหม่ก็ต้องมาลงทุนใหม่หมด พอลงทุนใหม่นะครับวันนี้โลกของออนไลน์เนี่ยนะครับมันเข้าถึงทุกคนมันหลอกกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อต้องระมัดระวังเลยนะครับถ้าจะลงทุนนะครับอันนี้เนี่ย เราเนี่ยเตือนกันนะครับเราเตือนกันเพราะว่าวันนี้เงินทองหายากมากการลงทุนเนี่ยก่อนจะลงทุนกับใครนะครับคุณต้องดูว่าคุณจะจ่ายเงินไปลงทุนกับเขาเนี่ยเขามีตัวตนไหมคุณรู้จักไหมนะครับเขามีตัวตนไหมเขาคุณรู้จักไหมถ้าคุณไปลงทุนกับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยนะเขามาคุยมาโม้มาหลอกอะไรคุณเนี่ยนะคุณเหนื่อยแล้วนะครับคุณจะไปลงทุนกับเขาเนี่ยเขาอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับอันนี้ต้องดูเนี่ยนะครับเพราะถ้าเกิดเสียหายแล้วฟ้องร้องได้ไหมโอ้ถ้าอยู่ต่างประเทศนี่คุณแทบจะสูญเปล่าเลยนะครับต้องดูว่าเงินลงทุนเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรมันต้องมีเหตุมีผลนะครับและก็จะมีรายได้เกิดจากการลงทุนมาอย่างไรคุณต้องอธิบายคุณต้องดูและต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้นะถ้าเขาบอกว่าเขาเอาไปลงทุนเอาไปเทรดเงิน เอาไปเทรดทอง ซื้อหุ้นนัดแดกไปซื้ออะไรไปเต็มไปหมดเลยนะครับ คุณไม่รู้สักอย่างเลยนะครับเขาก็สร้าง story มาหลอกคุณนะครับ คุณต้องดูว่าเงินลงทุนเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร แล้วที่ไอ้เงินและไอ้สิ่งเขาไปทำเนี่ยนะครับ จะมีรายได้อย่างไร ถ้าไม่รู้ก็ถามคนรู้ครับ เสียดายครับ อย่าให้ไปถูกหลอกเลยวันนี้เรายากลำบากกันเต็มทีนะครับ ส่วนเงินที่ลงทุนไปเนี่ยใช่ไหมคุณลงทุนไปให้คนอื่นที่ไม่รู้จักเนี่ยใช่ไหมและเขาเป็นผู้กำหนดทุกอย่างเลยเนี่ยโอ้โหคุณสาหัสนะอยู่ๆคุณเอาเงินไปให้เขาคุณไม่รู้จักเขาเลย จะคืนหรือไม่คืนจะมีได้ไหมอยู่ที่เขาเป็นผู้กำหนด แล้วคุณก็ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนด้วยนี่นะครับ ตรงนี้อันตรายมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเตือนกันนะครับเพราะงั้นเงินทั้งหมดถ้าคุณทำอย่างนี้เงินลงทุนไปอาจเสียหายหมดเลยนะครับ วันนี้เงินมันหายากนะครับ พูดถึงข้อพึงระวัง อันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับ ข้อพึงระวังถ้าคุณจะลงทุนก่อนลงทุนเนี่ยนะถ้าคนชวนคุณเนี่ยลงทุนแล้วมีรายได้ เพราะจริงๆทุกคนอยากมีรายได้ ทุกคนทุกลงทุน ถ้ามีคนมาชวนคุณลงทุนแล้วมีรายได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมันแปลกๆกันนะครับ คุณต้องถามกันและเขาก็ไม่มีกิจการอะไรที่มันชัดเจนเลยนะครับ ที่มันเห็นได้นะชัดเจน และอธิบายไม่ได้ว่าที่มาของเงินที่จะมาคืนคุณหรือเอามาให้คุณมาจากไหน และถ้าไปอ้างว่าเป็นของต่างประเทศด้วยแล้วครับ ยิ่งน่ากลัว คุณไม่รู้จะฟ้องร้องใครเลย คุณรู้เหรอครับว่ามันเป็นเรื่องจริง ทั้งหมดวันนี้มันหลอกกันสะบั้นหันแหลกหมดเลยนะครับในโลกของออนไลน์ ตรงนี้เป็นข้อพึงระวังเลยนะครับ ทีนี้พอเขาชวนคุณลงทุนเสร็จก็บอกว่าผลประโยชน์ที่คุณจะได้นะครับ มันเกิดมาจากอะไร คนอื่นและทีมงานของเขาเป็นผู้กำหนดหมดเลยโอ้โหนี่เขาหลอกคุณได้สมบัติเลยนะครับ คนอื่นและทีมงานของเขาเป็นผู้กำหนด ไม่มีที่มาที่ไปนะครับ มันเปรียบเสมือนเป็นเพียงการปั่นหุ้น ปั่นกันเองโยนกันเองก็มาหลอกคุณ ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่แต่คุณถูกหลอกแน่นอน คิดให้ดีวิเคราะห์ให้ดีก่อนลงทุนนะคุณ เงินทองหายากมากนะครับ ผมเชื่อว่าข้อปฏิบัติที่จะสร้างรายได้ให้คุณจริงๆ เพราะวันนี้เราอยากหารายได้นะครับ คุณจะมีรายได้เนี่ยคุณต้องทำงาน คุณต้องทำงาน ข้อปฏิบัติที่จะสร้างรายได้ให้คุณจริงๆเนี่ยครับ คุณจำไว้เลยนะครับ คุณจะมีรายได้เนี่ยคุณต้องทำงาน คุณจะมีรายได้ที่มาเฉยๆเนี่ยมันไม่ในโลกนี้มันไม่มีหรอกครับ คุณต้องทำงาน แต่คุณต้องฉลาดที่จะเลือกงานหรือเลือกระบบที่คุณทำได้ง่ายขึ้น แต่ต้องทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเสนอเลยว่าถ้าต้องทำงานเนี่ยนะครับและจะไม่โดนหลอกนะครับ คุณต้องทำงาน มีรายได้จากการทำงานเท่านั้น คุณเลือกใช้นวัตกรรม วันนี้มันมีนวัตกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะครับ จะเป็นช่องทางใหม่ออกให้คุณเลย คุณเลือกใช้นวัตกรรม ให้คุณและเพื่อนคุณนะไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเนี่ยจะขอบคุณคุณเลย และถือว่าคุณเป็นหุ้นส่วนพิเศษของเขาระบบเนี่ยกำหนดไว้เลยนะครับทำให้คุณจะมีรายได้ต่อเนื่องจากผู้ประกอบการนะครับ จะเป็นรายได้ที่ยั่งยืนของคุณตลอดไปเลย ตลอดไปยาวจนเป็นบำนาญของชีวิตเลยโดยไม่ต้องมานั่งลงทุนไม่ต้องมานั่งขายของให้เสียเวลาเลยนะครับ เพราะระบบนี้มันจะง่ายง่ายจนกระทั่ง คุณเข้าถึงง่ายเนี่ยทั้งตัวคุณทั้งเยาวชนและทั้งผู้สูงอายุนะครับทุกคนเข้าง่ายเลยแค่ไปช่วยเขาชวนกันไปช่วยเขาเนี่ยครับเท่ากับคุณทำงานคุณจะมีรายได้เลยทั้งหมดเลยนวัตกรรมเนี่ยนะครับของการหารายได้นะครับจะหาเงินต้องหาเงินจากคนมีเงินให้คนมีเงินเขาแบ่งปันให้นั่นคือหัวใจวันนี้นะครับคุณเข้าไปศึกษาเลยนะครับเข้าไปศึกษาที่ Meta Mart 64 คุณจะได้เป็นเจ้าของร้านค้าเหนือความคาดหมายเลยสแกนเข้าไปดูนะครับเขาจะอธิบายหมดเลยนวัตกรรมวันนี้ทำให้คุณได้เป็นเจ้าของร้านค้าเหนือความคาดหมายเลยนะครับและไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำงานเยอะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือคุณจะมีรายได้จากการเป็น Smart Partner เป็นหุ้นส่วนพิเศษเลยนะครับก็ไปดูคลิปหมายเลข16ที่ Happy Life 64 นะครับสแกนเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้หลักคร่าวๆให้ฟังนิดหนึ่งที่ Smart Partner เนี่ยคุณจะได้เป็นหุ้นส่วนพิเศษเลยนะมีรายได้ตลอดเลยด้วยการที่คุณเข้าไปช่วยทำตลาดชวนเพื่อนคุณเข้าไปช่วยทำตลาดหน่อยนะครับไปดูรายละเอียดในคลิปหมายเลข 16 World Wide Web Happy Life 64 ดูให้เข้าใจมันจะกลายเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้คุณกลายเป็นเจ้าของร้านค้ามีรายได้ตลอดชีวิตเลยหรือเข้าไปที่ตรงนี้อีกช่องทางนะครับคุณจะได้เป็นเจ้าของร้านค้าเหนือความคาดหมายเลย Meta Mart นะครับแม้แต่วันนี้ Facebook ก็ยังเป็น Metaverse ไปแล้วนะครับแกนเข้าไปดูนะครับที่ World Wide Web Meta Mart 64 มันจะเป็นระบบพิเศษเลยที่คุณจะได้เข้าไปเป็นเจ้าของร้านค้าเลยและสร้างรายได้ให้คุณตลอดไปนี่คืองานของคุณ คุณจะมีรายได้คุณต้องทำงานนะครับเพราะงั้นร้านค้าเหนือความคาดหมายเนี่ย สร้างรายได้ให้คุณทุกวัน Meta Mart 64 วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณดูหลายๆรอบนะ ก่อนที่จะมีการลงทุนใดๆนะครับจะได้ไม่เสียเปรียบไม่ถูกหลอกวันนี้เนี่ยเราเชื่อกันไม่ได้เลยนะครับวันนี้พอมีโลกของนวัตกรรมมือถือซื้อของก็รอกันไม่หมดเต็มไปหมดเลยโอนเงินไปก่อนกันเลยทุกอย่างคุณต้องดูและตัดสินใจด้วยตัวเองวันนี้ทุกคนมันนั่งอดมันอดอยากกันมากนะครับวันนี้เราหลอกกันได้แม้แต่เพื่อนรอบตัวนี่เราเกือบเชื่อไม่ได้เลยนะครับบางคนเนี่ยไปลงทุนเข้าไปแล้วไปติดบ่วงเข้าไปแล้วก็มาหลอกเราไปติดบ่วงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ดูให้ดีนะครับศึกษาด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องเชื่อใครศึกษาข้อมูลทุกอย่างแล้วตัดสินใจเรื่องของเหตุและผลอย่าเชื่อคำกล่าวอ้างอย่าเชื่อคำเชิญชวนเด็ดขาดครับคุณจะถูกหลอกผมฝากไว้นะครับเพราะงั้นไอ้ลิงก์ที่ฝากเขาไว้นี่นะครับเขาจะอธิบายละเอียดเลยนะครับว่าคุณจะเข้าสู่ระบบที่จะกลายเป็น smart partner ที่จะกลายเป็นเจ้าของร้านค้าเหนือความคาดหมายได้อย่างไรเข้าไปดูเราฝากลิงก์ไว้ตรงนี้เขาอธิบายช้าๆชัดเจนและมันง่ายมากเลยคุณเยาวชนทุกคนลูกหลานทำงานได้หมดนะครับจะเป็นทางออกให้คุณทางเดียวตรงนี้เลยก็ฝากเป็นแนวคิดฝากเป็นข้อเตือนใจไว้กับทุกคนตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับ